ตอนนี้นะคะ ในภาวะที่เราจะต้องดูแลสุขภาพของเราโดยเฉพาะในผู้สูงอายุ อาจจะมีปัญหาเรื่องกระดูกได้ง่าย เรามาดูกันสิคะว่าอาหารอะไรบ้างที่ใช้บำรุงกระดูกได้ดี หาง่ายใกล้ตัวตามพี่ปลามาเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าแคลเซียมหรือสิ่งที่ใช้บำรุงกระดูก ไม่ได้มีเพียงแค่ผลิตภัณฑ์จากนมเท่านั้นนะคะ ยังมีอาหารอีกหลายชนิดเลย แคลเซียมเป็นแร่ธาตุที่สำคัญต่อร่างกายที่ขาดไม่ได้ เพราะมีส่วนสำคัญในการรักษาความแข็งแรงของกระดูกและฟัน นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องการหดและขยายตัวของหลอดเลือด และส่งเสริมการทำงานของกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ในร่างกายของเรา โดยคนเราจำเป็นจะต้องได้รับแคลเซียมอย่างน้อยวันละพันมิลลิกรัม จึงจะเพียงพอต่อร่างกาย เชื่อไหมคะ เราเคยได้ยินใช่ไหมว่าต้องดื่มนมมากๆนะ เราถึงจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่จะให้ได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ โดยนมหนึ่งแก้วจะให้แคลเซียมประมาณ สามร้อย มิลลิกรัม เราลองคิดกันดูไหมคะว่า เอ๊ะ แล้วอาหารอย่างอื่นล่ะคะที่จะให้แคลเซียมสูงมีอะไรบ้าง วันนี้เรามาดูกันเลยค่ะ พี่ปลาหามาให้แล้วนะคะ เป็นอาหารที่หาง่าย แล้วก็เรียกว่ารับประทานได้ง่ายด้วยค่ะ หนึ่ง เมล็ดงา เมล็ดงาที่นิยมใช้เพื่อตกแต่งอาหารต่างๆนั้น ไม่ได้แค่ทำให้อาหารของเรามันน่าดู น่าทานมากขึ้น แต่ยังมีประโยชน์อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการช่วยลดความดันโลหิต ลดการอักเสบ แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยต่อสู้กับโรคมะเร็ง แต่ที่สำคัญก็คือพี่ปลาอยากจะบอกนะคะ ว่าปริมาณแคลเซียม หนึ่ง ช้อนชาต่อ แปดสิบแปด มิลลิกรัม เรียกว่าเป็นไงคะ เป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณแคลเซียมที่ควรได้รับต่อวันเลยค่ะ ถือว่าสูงเลยนะคะ แล้วก็ดีมากๆเลย งานี่มีประโยชน์มากๆนะคะ สอง น้ำส้ม นอกจากวิตามินซีแล้ว ส้มยังมีแคลเซียมอีกด้วย และน้ำส้มสดๆที่คั้นจากผลก็เช่นกัน ถ้าหากอยากที่จะได้รับแคลเซียมให้มากขึ้นแล้วก็ลองรับประทานคู่กับซีเรียลในอาหารมื้อเช้า หรือดื่มในมื้ออาหารที่มีปลาแซลมอนด้วยก็จะทำให้ได้รับแคลเซียมมากขึ้นเลยนะคะ อันนี้ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ สาม บรอกโคลี บรอกโคลีเนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นผักที่มีสารอาหารมากที่สุดชนิดหนึ่ง จนเรียกว่าถูกขนานนามว่าสุดยอดอาหารเพื่อสุขภาพ และนำไปทำอาหารได้อย่างหลากหลายทั้งผัดทั้งต้ม นำไปปรุงเป็นซุป หรือจะลวกแล้วก็นำไปรับประทานกับสลัดก็อร่อยมากเลยค่ะ สี่ คะน้า คะน้าถือเป็นสุดยอดอาหารเพื่อสุขภาพที่อุดมไปด้วยแคลเซียมและสารต้านอนุมูลอิสระ โดยสามารถนำคะน้ามาทำอาหารได้หลากหลายชนิดเช่น นำมาใส่ในสลัดแอปริคอตและอะโวคาโดก็ทำให้ได้สารอาหารมากขึ้นเลย ข้อที่ห้า ข้าวโอ๊ต ซีเรียลและธัญพืชมากมายที่เรานิยมรับประทานเป็นอาหารเช้า โดยเฉพาะข้าวโอ๊ตเชื่อหรือไม่ว่านอกจากจะมีไฟเบอร์สูงแล้ว ยังมีแคลเซียมสูงอีกด้วย แถมในข้าวโอ๊ตยังมีโปรตีนสูง เหมาะกับคนที่ทานมังสวิรัติด้วยนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆจริงๆ ข้อที่หก ถั่วขาว พืชตระกูลถั่วเพื่อสุขภาพอย่างถั่วขาวนี้ อุดมไปด้วยแคลเซียมและธาตุเหล็ก แถมยังมีใยอาหารสูงช่วยในการลดความอ้วนได้อีกด้วยนะคะ อื้อหือ บอกเลยว่าถั่วขาวนี่เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมนะคะ แล้วเราก็ควรจะหามารับประทานกันด้วยค่ะ ข้อที่เจ็ด นมถั่วเหลือง พี่ปลาบอกเลยนะคะ คงเป็นเรื่องหนักใจของคนที่แพ้แลคโตสใช่ไหมคะว่าจะดื่มเครื่องดื่มอะไรดี ที่จะทดแทนนมวัว ตอนนี้พี่ปลาบอกเลยทานนมถั่วเหลืองค่ะ นอกจากจะไม่มีแลคโตสแล้วยังมีปริมาณแคลเซียมเทียบเท่ากับนมวัวด้วยต่างหาก แค่เพียงรับประทานคู่กับซีเรียลหรือข้าวโอ๊ตในตอนเช้าก็จะทำให้ได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอแน่นอน เห็นไหมคะ นมถั่วเหลืองเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ อย่างหนึ่งที่พี่ปลาบอกเลยว่าเราต้องตรวจสุขภาพประจำปีและตรวจดูในเรื่องของมวลกระดูกด้วยค่ะว่ากระดูกของเราเป็นอย่างไร ระวังอุบัติเหตุโดยเฉพาะในผู้สูงอายุอย่าให้หกล้มนะคะ ถ้ากระดูกมีปัญหาแล้วการดูแลนี่จะยากยิ่งขึ้น อาหารคือส่วนหนึ่งที่เราจะต้องดูแลให้ได้รับประทานแคลเซียมที่เพียงพอ ออกกำลังกาย การออกกำลังกายจะช่วยให้กระดูกของเราแข็งแรงขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะว่ามีอาหารอะไรอีกที่มีแคลเซียมมาก แล้วก็ช่วยบำรุงร่างกายของเรา มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยค่ะ ข้อถัดมาเลยนะคะ พี่ปลาจะบอกเลยว่าปลาซาดีนค่ะ ข้อที่แปด ปลาซาดีน ถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบกลิ่นคาวของปลานะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าต้องชอบปลาซาดีนแน่นอนเลยค่ะ เพราะไม่มีกลิ่นคาวเลยแม้แต่น้อย และยังอุดมไปด้วยสารอาหารอย่างไขมันโอเมก้าสาม วิตามินดี โดยเฉพาะแคลเซียม ที่สำคัญปลาซาดีนก็หามาทานไม่ไม่ยากเลยค่ะ เราก็ซื้อแบบเป็นกระป๋องมาทาน หืม ทั้งอร่อยทั้งมีประโยชน์และหาทานไม่ยากอย่างที่พี่ปลาบอกนะคะ ว่าอาหารทุกชนิดที่มาแนะนำเนี่ยเป็นอาหารที่หาทานได้ง่าย แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีประโยชน์มากๆเลย แต่อย่าลืมนะคะ ต้องไปตรวจสุขภาพประจำปีว่าเรามีปัญหาต่างๆ หรือไม่ด้วยนะคะ ข้อเก้า อัลมอนด์ พี่ปลาบอกเลยว่าถั่วอัลมอนด์เป็นถั่วชนิดหนึ่งที่ไม่ควรพลาด เพราะถั่วชนิดนี้เป็นของทานเล่นที่ดีต่อสุขภาพของเรามากๆเลยนะคะ มีทั้งธาตุเหล็ก วิตามินอี โพแทสเซียม และแคลเซียม แต่เราก็ไม่ควรรับประทานอัลมอนด์ที่ผ่านการปรุงแต่งรสชาติ อย่างเช่นการอบเกลือ เพราะจะทำให้ได้รับโซเดียมสูงมากเกินไป อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญและก็ต้องระมัดระวังค่ะ ข้อที่สิบ เต้าหู้ พี่ปลาบอกเลย เต้าหู้มีประโยชน์มากมาย แถมทำให้ไม่อ้วน แล้วก็เป็นอาหารที่เรียกคนทานเจทานได้เลยนะคะ เต้าหู้นับเป็นอาหารสุขภาพที่ผู้รักสุขภาพส่วนใหญ่ นำมาปรุงอาหารแทนเนื้อสัตว์ เพราะอาหารชนิดนี้อุดมไปด้วยโปรตีนและสารอาหารที่มีคุณค่าใกล้เคียงกับเนื้อสัตว์ และแทบจะไม่มีไขมัน แต่ที่เราไม่ค่อยรู้ก็คือปริมาณแคลเซียมที่มีสูงกว่านมหลายเท่านี้ล่ะค่ะ ดังนั้นถ้าหากอยากได้แคลเซียม การรับประทานเต้าหู้ก็เป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าปริมาณแคลเซียมต่อหนึ่งถ้วยก็คือ ห้าร้อยเจ็ด มิลลิกรัม เป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณแคลเซียมที่ควรได้รับต่อวัน อาหารหลายชนิดเกิดขึ้นมาในโลกแล้วก็สูญสลายไป แต่เชื่อไหมคะ ทำไมอาหารก้อนขาวๆขุ่นๆอย่างเต้าหู้เนี่ยสามารถยืนหยัดอยู่ได้มานานเลยค่ะ เพราะว่าอะไรคะ หนึ่ง ดีต่อสุขภาพ เต้าหู้เป็นผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง ซึ่งทรงคุณค่าทางโภชนาการสูง โดยเฉพาะโปรตีน ประกอบด้วยโปรตีนร้อยละ เจ็ดจุดสี่ ประกอบด้วยกรดอะมิโนที่จำเป็น แปด ชนิด ซึ่งร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์เองได้ สอง มีสารเลซิติน ซึ่งมีผลในการลดไขมันและช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบประสาท ที่เกี่ยวกับความทรงจำและฮอร์โมนจากพืช ไฟโตเอสโตรเจน ที่มีการวิจัยพบว่ามีผลในการป้องกันมะเร็ง และมีผลดีต่อผู้หญิงวัยทอง คือช่วยชะลอภาวะหมดประจำเดือน และลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านม ข้อ สาม เป็นอาหารที่มีน้ำตาลต่ำ จึงเป็นข้อดีสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการ จำกัดการบริโภคน้ำตาล รวมถึงผู้ป่วยโรคเบาหวาน และผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก ข้อที่สี่ ประกอบไปด้วยธาตุเหล็ก จึงเป็นอาหารที่เหมาะกับผู้หญิงที่กำลังอยู่ในช่วงการมีประจำเดือน ข้อที่ห้า เหมาะกับทุกเพศทุกวัยตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงคนชรา เนื่องจากมีเนื้อสัมผัสที่อ่อนนุ่ม ไม่ต้องใช้แรงมากในการเคี้ยว เป็นอาหารที่ย่อยง่ายและอัดแน่นไปด้วยวิตามิน แร่ธาตุและโปรตีนที่ดี มีคุณประโยชน์ที่สำคัญต่อการเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย พี่ปลาอยากจะบอกเลยนะคะว่า อาหารต่างๆที่ใช้บำรุงนะคะ กระดูกทำให้กระดูกของเราแข็งแรงแต่อย่าลืมค่ะ เราต้องตรวจสุขภาพประจำปี ต้องดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะ เพื่อร่างกายที่แข็งแรง แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ